เขียนอะไรก็เขียนได้ปากกาที่เขาว่ากันอ้าวเขียนไม่ติดนี่ ไม่ใช่ท่านผู้ชม ยังไม่ได้เปิดดู แตะสองครั้งติดกันครับ ให้มันมีไฟติดแบบนี้นะครับ เราจะเขียนอะไรก็เขียนได้ครับ บน iPad บน iPhone บน Android เขียนได้หมดเลย ใช้ได้กับมือถือทุกรุ่น ไม่ต้องเซตตั้งค่าอะไรทั้งสิ้น แค่แตะแตะปุ๊บ แล้วก็ใช้งานได้เลย หยิบมือถือเครื่องไหนขึ้นมา ทัชหน้าจอมือถือเหรอ ถ้าเราจะทัชอะไร เปิดแอปอะไร ก็กดด้วยปากกาตัวนี้ได้เลย เล็กๆ กระทัดรัด ไม่ต้องแตะให้เมื่อยมือต่อไป นอกเหนือจากเขียนได้แล้วเนี่ย มือถือ Android นะท่านผู้ชมดูนะ ท่านผู้ชมเป็นสายตัดต่อ เราจะเลื่อนไปทางไหน จะตัดอะไรนะครับ จะเขียนอะไรเพิ่มเติม ไม่ต้องใช้นิ้วอีกต่อไปแล้วท่านผู้ชม นิ้วเรามันใหญ่ ปากกามันเล็กนิดเดียวท่านผู้ชม ชมดูนะ ของที่ให้มาเนี่ย สามารถเปลี่ยนปลายปากกาได้ด้วยครับ เป็นอะไหล่เพิ่มขึ้นมาให้เรานะครับ แล้วก็มีสายชาร์จ ใช้ได้ทั้ง iPad ใช้ได้ทั้ง iPhone และใช้ได้ทั้ง Android ชอบไหมครับ ไว้เซ็นลายเซ็นเราก็ได้นะท่านผู้ชมนะ เวลาที่เราต้องการจะเซ็นลายเซ็นเนี่ยท่านผู้ชมจัดได้เลยนะครับ คือมันสะดวกมากครับ เขียนแบบไหนก็ได้นะครับ ถ้าเรามีปากกาแบบนี้ใช้ได้กับ iPad iPhone Android ใช้ได้เลย ใครสนใจรีบกดด่วนเลยครับ ตอนนี้บอกไว้ก่อนนะ ราคาหลักสิบเท่านั้นเองท่านผู้ชม ใครสนใจกดที่ตะกร้าสีเหลือง ใครมองไม่เห็นตะกร้า กดไปดูที่คำอธิบายด้านล่างของคลิปนี้ จัดไว้เรียบร้อยแล้วครับ เวลาไม่ใช้งานก็แตะสองครั้งติดกัน ไฟมันจะดับลงให้ท่านผู้ชมเห็นไหมเนี่ยฮะ แต่ถ้าเวลาจะใช้งานก็แตะสองครั้งติดกัน ไฟจะติดขึ้นมาแบบนี้นะครับ เวลาจะชาร์จก็แค่แกะจุกยางตัวนี้ออกมา แล้วท่านผู้ชมก็เอาสายที่เป็น Type C เนี่ย เอาสายโทรศัพท์มือถือที่บ้านเราก็ได้ท่านผู้ชม ที่เป็นพอร์ต Type C นะ แล้วก็ไปเสียบชาร์จซะ